ครูนะครับ สอนหนังสือเด็กมาโอ้โห นานปีเลยทีเดียว แต่จับพลัดจับผลูกลายมาเป็นครูเพลง ท่านเป็นทั้งนักเขียนนักแต่งเพลง ผมเรียกท่านอย่างง่ายๆว่าครูเพลงอัจฉริยะ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ท่านก็ได้รับเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ วันนี้ในฐานะของศิษย์เอกของพระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง พร้อมที่จะสร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านณบัดนี้สองมือของบรรดาท่านผู้มีเกียรตินั้นตอนนี้ถือโทรศัพท์มือถืออยู่วาง ตอนนี้ถือแก้วน้ำอยู่วางแล้วใช้สองมือปรบมือดังๆต้อนรับครูสลาคุณวุฒิครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงดนตรีดังๆด้วยครับ ผู้ชายคนนี้ ยังเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีที่สุด แต่เส้นทางฝันสองเรานั้นเหมือนทางชำรุด อาจมีบางครั้งสะดุด พี่อยากให้เธอเข้าใจ จากความยากไร้ บีบใจให้รอและทน ไปปีนข้ามไปไม่พ้น หลายคราวต้องค้นเที่ยวเริ่มต้นมา มากมายปัญหา โถมเข้ามาให้เราแบกไว้ บางครั้งไม่ได้ตั้งใจ จะให้ทำร้ายรักเรา เลิกงานกินเหล้า เรื่องเมายอมรับไม่ได้ กลับดึกบางครั้ง เหินห่างเพราะงานบางคราว เธอออกนอกทางให้เธอต้องทนฟังข่าว นอกกายมีบ้างอย่างเมา แต่ไม่เคยนอกใจสักที ผู้ชายคนนี้ ยังเป็นคนดีของเธอ ถึงผิดไปบ้างอย่างเพลอแต่ใจรักเธอนั้นยังคงดี รักอาจมีมันแต่ไม่มีวันพรากใจดวงนี้ ทุกอย่างต้องไปได้ดี ขอเพียงแฟนที่ เข้าใจ ขอเสียงคนเข้าใจกันดังๆด้วยครับ วันนี้ด้วยรักและความเข้าใจทำให้พวกเรามารวมตัวกันที่นี่นะครับ เนื่องในงานหนึ่งร้อยเอ็ดปีชาตกาลพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ครับ ดีใจครับเป็นพี่น้องมาหลายครับ ผู้ชายคนนี้ ยังเป็นคนดีของเธอถึงผิดไปบ้างยามเพลอแต่ใจรักเธอนั้นยังคงที่ รักอาจมีมันแต่ไม่มีวันพรากใจดวงนี้ ทุกอย่างต้องไปได้ดี ขอเพียงแฟนที่ เข้าใจ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับ แม่ครับขอบคุณมากครับผม เออดีใจครับ หนึ่งปีต้องมี สักครั้งหนึ่งที่ได้มากราบขอพรหลวงพ่อวัดไร่